ปลาแบบนี้ค่ะ กระเทียมตะไคร้รากผักชีเกลือชูรส เราจะทาไปแบบนี้ค่ะ ทาไปแบบนี้ค่ะนี่โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ยปลาใหญ่กว่า <laughs> ปลาใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ปลาใหญ่มากเลยอะ ปลาใหญ่มากเลย นี่สมุนไพรยัดเข้าไปในนี้เลย เวลานึ่งก็จะหอมหอมตะไคร้มากๆเลยอ่ะค่ะมีผักลงไปข้างๆ ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ผักลงไปข้างเวลาไปนึ่งนี่จะหอมมากๆเลย อันนี้สูตรลับเฉพาะของยายอ้วนนะคะเนี่ย ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะไปนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ จะนึ่งปลานะคะ ได้ปลานิลมาค่ะ ปลานิล big size big ปลาแบบนี้ค่ะ กระเทียมตะไคร้รากผักชีเกลือชูรส เราจะทาไปแบบนี้ค่ะ ทาไปแบบนี้ค่ะ ก็จะใส่ผักลงไปข้างๆเวลาเราไปนึ่งกลิ่นสมุนไพรก็จะหอมขึ้นมาใส่ตัวปลา เนี่ยปลาของเราค่ะ ปลา กับอีกด้านหนึ่งค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะวันนี้ เราจะทาไปที่จะได้หอมๆเวลาไปนึ่งนี่จะหอมมากๆเลย อันนี้สูตรลับเฉพาะของยายอ้วนนะคะเนี่ย ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ นี่มาเราจะนึ่งค่ะ ตอนแรกเราก็เนี่ยค่ะ ทุบตะไคร้ค่ะใบมะกรูดแล้วก็จะลองไปตรงนี้ค่ะ จะได้หอมๆค่ะ ผักชีนิดนึง แค่นี้เสร็จแล้วก็ไปนึ่งค่ะ ไปนึ่ง หอมมากๆเลยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีผักด้วยนะคะ แล้วก็จะหมักปตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลง ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดปูพื้นลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาวางตรงนี้ เราจะหมักปลาก่อน เครื่องเรานี่ก็จะมีตัวปลาแบบนี้ค่ะ กระเทียมตะไคร้รากผักชีเกลือชูรส เราจะทาไปแบบนี้ค่ะ ทาไปแบบนี้ค่ะ มาเราจะนึ่งค่ะ ตอนแรกเราก็เนี่ยค่ะ ทุบตะไคร้ค่ะใบมะกรูดแล้วก็จะลองไปตรงนี้ค่ะ กับอีกด้านหนึ่งค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะวันนี้ เราจะทาไปที่จะได้หอมๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปูพื้นลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาวางตรงนี้ กระเทียม ตะไคร้รากผักชีค่ะ เราจะทาไปที่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปูพื้นลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาวางตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะหมักปลาตรงนี้ ตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลง จะได้หอมๆค่ะ ผักชีนิดนึง แค่นี้เสร็จแล้วก็ไปนึ่งค่ะ ไปนึ่งค่ะ มีผักลงไปข้างๆ ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ผักลงไปข้างกับนี่โอ้โหตัวเบ้อเลย อุ้ยปลาใหญ่กว่า <laughs> ปลาใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ปลาใหญ่มากเลยอะ่ะ ตั้งน้ำเดือดไว้แล้วเดี๋ยวจะไปนึ่งค่ะ ตั้งน้ำเดือดไว้แล้วเดี๋ยวจะไปนึ่งค่ะ กระเทียม ตะไคร้รากผักชีค่ะ เราจะทาไปที่นึ่งปลาสมุนไพรสูตรของยายอ้วนจ้า นี่นึ่งปลาสมุนไพรสูตรของยายอ้วนจ้า นี่ค่ะ จะได้หอมๆค่ะ ผักชีนิดนึง แค่นี้เสร็จแล้วก็ไปนึ่งค่ะ ไปนึ่งเวลาไปนึ่งนี่จะหอมมากๆเลย อันนี้สูตรลับเฉพาะของยายอ้วนนะคะเนี่ย ใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะคะ นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปูพื้นลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาวางตรงนี้ เราจะหมักปลาก่อน เครื่องเรานี่ก็จะมี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ จะนึ่งปลานะคะ ได้ปลานิลมาค่ะ ปลานิล big size big จะได้หอมๆค่ะ ผักชีนิดนึง แค่นี้เสร็จแล้วก็ไปนึ่งค่ะ ไปนึ่งเวลาเราไปนึ่งกลิ่นสมุนไพรก็จะหอมขึ้นมาใส่ตัวปลา เนี่ยปลาของเราค่ะ ปลา นี่เวลาเราไปนึ่งกลิ่นสมุนไพรก็จะหอมขึ้นมาใส่ตัวปลา เนี่ยปลาของเราค่ะ ปลา เดี๋ยวจะไปนึ่งนะคะ ก็จะใส่ผักลงไปข้างๆเราจะหมักปลาก่อน เครื่องเรานี่ก็จะมีมาเราจะนึ่งค่ะ ตอนแรกเราก็เนี่ยค่ะ ทุบตะไคร้ค่ะใบมะกรูดแล้วก็จะลองไปตรงนี้ค่ะ ตัวปลาแบบนี้ค่ะ กระเทียมตะไคร้รากผักชีเกลือชูรส เราจะทาไปแบบนี้ค่ะ ทาไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะหมักปลาตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลงค่ะ แล้วก็จะหมักปลาตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ จะนึ่งปลานะคะ ได้ปลานิลมาค่ะ ปลานิล big size big ข้างค่ะ ใส่ผักลงไปแบบนี้ หอมมากๆเลย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีผักด้วยนะคะ แล้วก็จะหมักปลาตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลง ปลาใหญ่มากเลย นี่สมุนไพรยัดเข้าไปแบบนี้เลย เวลานึ่งก็จะหอมหอมตะไคร้มากๆเลยอะค่ะ แล้วก็จะหมักปลาตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลงข้างค่ะ มีผักลงไปข้างๆ ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ผักลงไปข้างๆค่ะ ใส่ผักลงไปแบบนี้ ค่ะ แล้วก็จะหมักปลาตรงนี้เราปูไว้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วก็จะ เอาปลามาลงแบบนี้ค่ะ เอาปลามาลงแบบนี้ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย ปลาใหญ่กว่า <laughs> ปลาใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ปลาใหญ่มากเลยอะ่ะ ก็ใบแมงลัก ใบแมงลักใส่ตรงนี้ค่ะ ใบแมงลัก ตั้งน้ำเดือดไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปนึ่งค่ะ นึ่งปลาสมุนไพรสูตรของยายอ้วนจ้า นี่นึ่งปลาสมุนไพรสูตรของยายอ้วนจ้า นี่ข้างค่ะ ใส่ผักลงไปแบบนี้ ข้างค่ะ มีผักลงไปข้างๆ ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ผักลงไปข้างตัวปลาแบบนี้ค่ะ กระเทียมตะไคร้รากผักชีเกลือชูรส เราจะทาไปแบบนี้ค่ะ ทาไปแบบนี้ค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดปูพื้นลงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาปลามาวางตรงนี้ กระเทียม ตะไคร้รากผักชีค่ะ เราจะทาไปที่ เราจะหมักปลาก่อน เครื่องเรานี่ก็จะมีเวลาเราไปนึ่งกลิ่นสมุนไพรก็จะ